S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear Next Week รายการที่จะมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันถึงแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ว่าจะออกมา Bull หรือว่า Bear ในสไตล์คอนเซปต์สั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็กระชับกระชับกันนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังพบกับผมพบชัยแล้วก็พี่หยองนะครับ เอกภวินนะฮะที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีครับพบครับและทุกท่านด้วยครับฟังครับผม
ครับพี่ออก ครับผมครับนะฮะก็คิดถึงมิตรรักแฟนเพลงกันครับพี่ <laughs> นะครับอ่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพี่แหม่ผมดูตลาดในแต่ละวันนะครับพี่ดูแล้วง่วงเหงาหาวนอนนะครับพี่ในแต่ละวันเนี่ยตลาดดูซึมมากเลยนะครับดูขึ้นไปนิดๆนะฮะลงมาหน่อยๆนะครับแต่ละวันเองเนี่ยดูเหมือนเอ่อพอจะขึ้นก็ไม่ค่อยจะกล้าขึ้นสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอลงก็ลงแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ดูสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นใหญ่ๆหลายหุ้นเองก็ดูค่อนข้างจะนิ่งๆทรงๆกันไปนะครับพี่อย่างทางด้านของกลุ่มพลังงานเองเนี่ยก็เงียบๆไปนะครับไม่ได้ขยับอะไรมากนะครับกลุ่มแบงก์ก็ซึมๆนะครับกลุ่ม
อืม
ไอ ซี ที ก็ดูเงียบๆไปนะครับผมถ้าอย่างนี้เนี่ยครับมองว่าตลาดหุ้นไทยเรานะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะจะยังมีลักษณะยังแกว่งๆซึมๆอยู่มันต่อไปหรือเปล่าหรือว่าอะหรือว่าแบบผ่านช่วงประกาศงบไปแล้วมันจะมีอะไรที่ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดได้อะครับพี่
อืมครับ ก็เอ่อคือถ้าพี่มองนะ สัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันมันน่าจะต้องขึ้นแล้วนะเออคือ
ครับ อืม
คืออย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามองบูใช่ไหมแต่ก็การฟื้นตัวมันหลังจากมันขึ้นจากวันศุกร์สัปดาห์ก่อนหน้าแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบแทบแบบทรงๆทั้งอาทิตย์เลยอะอาจจะเป็นโอเคอะเอ่อให้เป็นการแบบพักตัวชะลอตัวหน่อยอ่างบออกมาอาจจะมีแบบ เอ่อต่ำกว่าคาดดีกว่าคาดหรือว่าแบบ sell on fact อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอ่อถ้าดูเนี่ยคือสัปดาห์หน้าเนี่ยงบมันก็จะจะโอเคเบาลงละคือส่วนใหญ่เนี่ยใน คิว สาม มันก็เป็น bottom โดยเฉพาะพวกแบบเอ่อ reopen นะนะเออแล้วก็แบบภาพจะฟื้นตัวในไตรมาสสี่หรือในปีหน้านะครับเช่นเดียวกับแบงก์เองก็ดูว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเอ่อคาดว่าน่าจะยังแข็งค่าได้อยู่นะเออคือหลังจากมันหลุดสามสิบสามมาเนี่ยพี่มองว่ามันจะลงไปสักประมาณ สามสิบสองจุดสาม สามสิบสองจุดสี่ อ่ะนะครับดูแล้วก็ยังยังโมเมนตัมแข็งค่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัว ฟันโฟอ่ะน่าจะมีส่วนหนึ่งนะที่แบบไหลเข้ามาก็ยังหวังอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยขอขอบูต่อนะเออขอบูต่อว่า
อืมครับ
เอ่อยังมองแบบตลาดมันก็ยังแกว่งในกรอบนะ ระหว่างแบบกรอบล่างพันหกมันลงมาแล้วไงแล้วมันก็เริ่มฟื้นเพราะนั้นมันก็ควรจะขึ้นไปถึงประมาณกรอบบนนะซึ่งก็คือแถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดอ่ะเออพี่ว่ายังได้นะครับเพราะว่าอย่างแบบเรื่องแบบทางจีนอย่างเงี้ยก็ภาคอสังหาก็เหมือนแบบดูดูผ่อนคลายขึ้นนะจากเอเวอร์แกรนด์มันก็สามารถชำระ ดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้แล้วก็ทางการจีนก็เหมือนจะผ่อนปลนภาคธุรกิจเนี้ยให้แบบลดความเข้มงวดลงนะครับหรือว่า จะเป็นอย่างตัวเงินเฟ้อ ที่รายงานไปก็โอเคกระทบ ตลาดให้ฝั่งสหรัฐมันเป็นภาพของการ take profit แต่ถ้ายึดตาม ธนาคารกลางต่างๆหรือเฟดเองที่บอกว่าเงินเฟ้อมันเร่งตัวชั่วคราวอะนะครับแล้วก็ยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ ไม่น่ามองเป็นปัจจัยลบขนาดนั้นนะนะครับส่วนบ้านเราเนี่ย ก็ติดตาม จี ดี พี เนาะในวันวันวันจันทร์นะจะรายงานน่าจะเป็นก่อนเปิดตลาดด้วยซ้ำไปนะโอเคมันก็ชะลอตัวแต่ดูตลาดน่าจะรู้แล้วนะเออน่าจะมองแบบไปภาพข้างหน้ามากกว่าว่า
อืม
ปีหน้าฟื้นอย่างเงี้ยนะครับอืมก็น่าจะไม่ได้มีผลอะไร มากขนาดนั้นนะตลาดน่าจะรู้แล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอ่อ ก็ฟันธงแล้วกันว่าแบบยังบูอยู่แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปหากรอบบนอ่ะหนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่ง
อืม ครับ
หกศูนย์เนี่ยยังได้อยู่แล้วกรอบล่างก็สักประมาณหนึ่งหก สองศูนย์เนี่ยพี่ว่ายังเป็นจุดรับได้อยู่ครับผม
ครับ อืมนะฮะก็มองว่าสัปดาห์หน้าเองดูแล้วก็คือพวกปัจจัยกดดันมันน่าจะผ่านไปแล้วใช่ไหมครับที่เรื่องอ่าต่างๆที่มันดูไม่ค่อยจะเคลียร์ไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่มันก็น่าจะผ่านไปแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะได้ได้เวลาสักทีในการอ่าในการปรับขึ้นตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็เอ่อแต่ก็เห็นว่าอ่าทางด้านของของอ่าเรื่องของอ่ากนงเองเนี่ยนะฮะที่อ่าที่เพิ่งประชุมผ่านไปเขาก็มองเศรษฐกิจเราก็ดีขึ้นนะครับพี่ดูแล้วก็ก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่ที่เหมือนก็จะมีมีตัวปัจจัยขับเคลื่อนที่รออยู่เหมือนกันนะครับพี่พี่อ๋องก็เลยมองว่าสัปดาห์หน้าน่าจะฟื้นได้แล้วเนาะนะฮะทีนี้เนี่ย
อืมครับ
นะครับถ้าโอกาสแบบนี้นะครับถ้าถ้าโอกาสที่ตลาดน่าจะกลับมาขึ้นได้แล้วเนี่ยมีกลุ่มไหนที่น่าสนใจหรือว่ามีหุ้นตัวไหนที่พี่อ๋องแนะนำนะครับว่าอ่ะน่าจะพอเข้าไปซื้อได้ครับพี่
อย่างพวกตัวหลักเนี่ยก็ยังมองแบบสักประมาณสองกลุ่มนะคือแบงก์หรือ property อ่ะก็ดูแล้วยังเป็นภาพของการไต่ระดับได้อยู่อย่างแบงก์เนี่ยก็เป็นเอาตัวหลักกันนะก็คือ K-Bank กับตัว บีบีแอล
ครับ
ครับถ้าเป็น property ก็ดูแล้ว ตัว แอล ที วี ก็ยัง จะหนุนให้ developer ที่มี backlog เยอะนะครับสามารถแบบระบายของได้นะครับก็จะเป็น เอ พี กับตัวศุภาลัยนะแล้ว pattern ราคามันก็ เป็นลักษณะของการแบบภาพการไต่ระดับปรับตัวขึ้นได้อยู่นะฮะอันนี้คือตัวหลัก ส่วนแบบ สัปดาห์นี้โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ยเริ่มเห็นแบบพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมันมีแบบ แรงเก็งกำไรเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ก็ให้ลองดูแบบ
อืม
อันนี้เป็นแบบเทคนิคนะเอ่อที่แบบมันมีโอกาสจะแบบชุดแต่ดับปรับตัวขึ้นแล้วก็แบบพักตัวเสร็จแล้วมีโอกาสขึ้นต่ออย่างเงี้ยก็เอาเป็นแบบเป็นตัวเก็งกำไรแล้วกันนะก็จะเป็นตัวซิงเกอร์กับตัวเอ่อซินเน็กนะครับลองดูละกันหรือว่าพวก เอ่อโลจิสติกก็ดูใช้ได้นะเอ่อ เจ ดับเบิลยู ดีหรือว่าตัว
ครับ
ดับเบิลยู ไอ ซี อี อ่ะนะครับอันเนี้ยก็ดูแล้วยัง ยังน่าจะได้อยู่เป็นภาพของการไต่ระดับ
อืม
ปรับตัวขึ้นครับผมก็
อืม
จะเป็นหุ้นต่างๆที่ที่ได้กล่าวไปประมาณนี้ครับ
อืมครับผมแล้วแล้วแล้วยังมีแบบตัวไหนกลุ่มไหนที่อ่ะยังจะต้องระมัดระวังอยู่ไหมครับพี่อย่างอย่างคราวก่อนหน้าพี่อ๋องก็แบบอ่ะลองให้ระมัดระวังเรื่องของพวกอ่าหุ้นอ่าพลังงานอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมครับว่าอ่าทางด้านของน้ำมันอาจอาจจะมีโดนเทลงมานะครับหรือว่าอย่างทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตรงเนี้ยนะครับที่ขึ้นไปเยอะตรงนี้เนี่ยสองกลุ่มนี้ยังยังจะต้องเป็นกลุ่มที่ต้องระวังต่อไหมครับพี่
ก็เหมือนเดิมคือพี่ว่าเหมือนแบบมันเริ่มมีแรงขายปรับพอร์ตพวกแบบ น้ำมันลงกลั่นปิโตรนะเออแต่ที่แบบ
ครับ
มันมาสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
อาจจะถ้าเป็นตัวหลักนำตลาดรอบเนี้ยก็น่าจะเป็นแบงก์ก็เป็นภาพของ take พวกพลังงานแล้วมาเข้าแบงก์นะครับหรือว่า
อืม ครับ
ก็ดูแล้วยังมองเป็นแบบภาพของการ take profit เช่นเดียวกันหรือว่าคือจะซื้อมันดูอันตรายแล้วเพราะว่าเออมันขึ้นมาเยอะ
อืม
upside มันดูไม่ค่อยมีละบวกกับตัวผลการดำเนินงานนะเดี๋ยวแบบปีหน้ามันมันจะเริ่มแบบชะลอตัวไงเพราะปีนี้แบบฐานมันสูงด้วยแล้วก็ไอตัว supply ของเซมิคอนดักเตอร์มันก็น่าจะมีกลับเข้ามาละนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันได้ประโยชน์จาก
ครับ
ตัว supply ที่ขาดแคลนไงแต่ว่าโอเคเมื่อแบบ supply ขาดแคลน demand เยอะใช่ไหมมันก็ทั่วไปอ่ะมันก็ต้องกลับมาสู่จุดสมดุลก็คือแบบคนก็ผลิตเยอะขึ้นอย่างเงี้ยทำให้ราคามันลงหรือว่าแบบ
อืม
supply มันเริ่มกลับมากลับมาเติมเต็มละเพราะฉะนั้นโอกาสที่ earning ในปีหน้าเนี่ยมันจะ มันจะแบบเป็นชะลอตัวบวกกับฐานสูงด้วยราคาก็มีเยอะก็เลยแนะนำเป็นแบบยังคงเป็นภาพของการ take profit ดีกว่าครับผมซื้อแล้วอาจจะแบบดูแล้ว
อืม
upside ไม่ค่อยมีดูแล้วเสี่ยงไปแต้มต่อไม่มีละ
ครับ อืมนะครับผมอ่ะนะฮะก็ สรุปนะครับว่าสัปดาห์หน้าพี่หยองว่ามองว่าก็น่าจะยังบูต่อนะครับผมน่าจะถึงโอกาสขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับพี่ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ง่วงหลับไปนานพอสมควรแล้วนะครับสัปดาห์ใหม่นี้ก็น่าจะตื่นขึ้นมาได้แล้วนะครับทางด้านของกระทิงนะที่ที่เราก็หวังเอาไว้นะครับว่าจะตื่นมาวิ่งสักทีนะครับผมก็ มองทางด้านของกรอบล่างก็คือแถวๆสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตรงแถวนี้นะครับน่าจะเป็นจุดที่รองรับได้นะครับแล้วก็แนวต้านนะพี่หยองก็มองไว้ที่บริเวณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนะครับน่าจะเป็นจุดที่น่าจะขึ้นไปทดสอบได้นะครับผมโดย หุ้นแนะนำนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นตัวใหญ่นะซื้อลงทุนก็ยังคงมองทางด้านของหุ้นในกลุ่มธนาคารอยู่นะครับก็ตัวเด่นเป็นทางด้านของตัว K-Bank แล้วก็ บี บี แอล นะครับแล้วก็ กลุ่ม Property นะครับก็ยังชอบอยู่นะฮะทั้งในส่วนของศุภาลัยแล้วก็ เอ พี นะครับส่วนหุ้นขนาดไซส์กลางไซส์เล็กนะฮะอันนี้ก็เริ่มที่จะเห็นวิ่งวิ่งมาตั้งแต่ตอนช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ พี่หยองก็ชอบทางด้านของตัวซิงเกอร์นะฮะแล้วก็ทางด้านของตัว Synnex ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงหุ้น ทางด้านของโลจิสติกอย่างทางด้านของ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับแล้วก็อย่างทางด้านของตัว Wise นั่นเองนะครับผมนะก็ชอบตัวไหนนะครับชอบสไตล์แบบไหนก็นักลงทุนก็ ลองลองนะครับไปติดตามกันดูนะครับผมแล้วเราจะคอยอัปเดตนะฮะเรื่องของหุ้นที่น่าสนใจแล้วก็หุ้นกลุ่มไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับก็ลองติดตามกันได้นะครับในส่วนของรายการนี้นะครับรายการที่เราจะออกอากาศกันเป็นประจำนะทุกๆสัปดาห์เลยนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับรายการ Bull or Bear next week นะครับก็ฝากกันเอาไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบรายการนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านของเราแล้วก็ทีมงานกันไปนะครับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณพี่หยอกมากนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปเราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ